โลซุนชิซึ่งเป็นชาวฮังการีได้ประดิษฐ์บางอย่างขึ้นและมันวิเศษมากคุณบอนดิ้งจะแนะนำว่ามันจะเป็นยังไงได้บ้าง
นี่แหละครับคอนกรีตโลซอนชิ มองดูครั้งแรกรู้สึกไม่มีอันตรายเลยนะครับมันดูเหมือนคอนกรีตทั่วไปแล้วก็เสียงก็เป็นแบบนั้นด้วยนี่เห็นไหมครับ แต่ว่าเจ้าแผงที่ดูปราศจากอันตรายนี้มีคุณสมบัติที่นับว่าเป็นการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงทีเดียวเป็นคุณสมบัติที่ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงเมืองต่างๆของเราในอนาคตเท่านั้นครับแต่ยังเปลี่ยนแปลงตัวผมเองและก็โลกทั้งโลกพร้อมทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวด้วยคอนกรีตชนิดนี้มีคุณสมบัติสามประการครับเช่นคอนกรีตนี้จะเบาซะจนผู้ชายเพียงแค่สองคนสามารถขนมันไปเพื่อสร้างอาคารสูงขนาดสี่ชั้นได้หรือว่าบางทีมันอาจจะให้แสงส่องผ่านได้อย่างเต็มที่และแสงผ่านได้ขนาดที่จะทำให้เราเห็นหลอดไฟฟ้าธรรมดาธรรมดาส่องอยู่ด้านหลังได้ทำให้นักพ่นภาพต่างๆบนผนังกำแพงและก็นกพิราบที่ถ่ายมูลหลังกำแพงจะไม่มีโอกาสอีกต่อไปคุณริชมันครับ
มันคงจะวิเศษมากเลยนะคะและทีนี้ก็มาถึงคำถามของเราแล้ว อะไรคือคุณสมบัติพิเศษของคอนกรีตชนิดใหม่นี้ ข้อที่หนึ่งเบามาก ข้อที่สองมันให้แสงผ่านได้ หรือว่าข้อที่สามทำความสะอาดตัวเองได้คุณปีเตอร์คะ
คอนกรีตที่ทำความสะอาดตัวเองได้และเบาอย่างสุดๆผมคิดว่าแนวโน้มน่าจะเป็นความเบามากกว่านะครับเบาอย่างสุดๆเป็นคำตอบครับใช่
โอเคค่ะ คุณคิดว่าข้อได้เปรียบของมันจะเป็นยังไงถ้ามันเบาสุดๆอย่างที่ว่าน่ะ
มันก็
มันจะมีประโยชน์ยังไงคะ
ครับตัวอย่างเช่นถ้าคนวิ่งชนก็คงจะไม่เจ็บมากนะเพราะว่ามันเบามากๆนะครับข้อนั้นแหละครับถูก
อือฮึ
ครับผมคิดว่าใช่
ค่ะ ได้เลยค่ะโอเคเราจะเลือกข้อนั้นให้คุณเบาสุดๆคุณคิดเหมือนกันหรือเปล่าคะอันเดอา
อือฮึ
<laughs>
แล้วข้ออื่นล่ะ อ่าอย่างข้อการทำความสะอาดตัวเองได้เนี่ยฉันว่ามันน่าทึ่งนะเราไม่ต้องกลัวรูปที่ว่าต่อกำแพงอีกและการยอมให้แสงผ่านได้ก็น่าจะดีนะ
ค่ะน่าจะดีมากแต่ฉันไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้หรอกค่ะฉันคิดว่ามันน่าจะเบาสุดๆเพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคอนกรีตตามธรรมดานี่มันหนักมากเลยใช่ไหมคะมันคงจะดีมากๆเลยแล้วค่ะฉันคิดว่าอย่างนั้น
ค่ะ อ๋อ อ๋อข้อดีมากค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราจะเลือกข้อนั้นให้คุณด้วย
ค่ะ
และคุณบอดดิ้งช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยนะคะ
เราจะรวบรัดเลยนะครับคอนกรีตนี้มีคุณสมบัติทุกอย่างที่คอนกรีตธรรมดาทั่วไปมี มันหนักเท่ากันหนาเท่ากันและใช้ประโยชน์ได้พลิกแพลงเหมือนกันแต่ว่ามันมีคุณสมบัติอีกอย่างที่ใช้ในดิสโกเทคได้ครับเปิดไฟหน่อยครับบูม มาสปอตไลท์ ใช่ครับ ภาพปรากฏแล้วและนี่ก็คือผู้ได้รับชัยชนะสูงสุดในเรื่องของคอนกรีตทั้งหมดคอนกรีตวิตราต้นที่แสงสามารถผ่านทะลุได้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองครับและเพื่อให้เห็นว่าเราไม่ได้วาดภาพนั้นเอาไว้คุณตามผมมาได้เลย สวัสดีครับคุณซาร่าครับ ครับโอ้ เดี๋ยว อารอนโลซันชีได้นำการก่อสร้างที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงนี้มาใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างคอนกรีตบริกราคอนนี้ประกอบไปด้วยชั้นหลายชั้นเหมือนกับลาซานญ่าคุณลองดูนะครับผมมีตรงนั้นชิ้นหนึ่งพอดีเลยแทนที่จะเป็นแป้งกับเนื้อบดก็เป็นคอนกรีตซึ่งทำจากเส้นใยสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง ปัญหามีอยู่ว่าเส้นใยหลักที่แสนละเอียดซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่สองไมโครจนถึงสองมิลลิเมตร จะถูกนำมาใส่เข้าไว้โดยที่ไม่แตกหักได้ยากมากนั่นทำให้คอนกรีตนี้แพงกว่าคอนกรีตธรรมดาธรรมดาโอ้ยตายถึงพันเท่าด้วยกันครับแต่ว่าอีกไม่นานโอ้ยปัญหานี้ก็คงได้รับการแก้ไขแล้วก็เมืองต่างๆของเราก็คงถูกสร้างขึ้นอีกครั้งด้วยความอลังการใหม่ๆครับและนั่นคงจะวิเศษมากแต่คงไม่วิเศษเท่าคุณแน่ครับคุณริชมันไปไหนล่ะ